พี่น้องคู่หนึ่งมีชีวิตอยู่ในบ้านหลังเก่าๆ เขาสองคนต้องรับภาระหนักในการเลี้ยงดูแม่ที่ป่วยเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง แม่ของเขามักจะป่วยอยู่บ่อยๆ
ปะลองเข้าไปดูแม่กันเถอะ
เขาอยู่กับแม่และน้องสาวกันสามคน พ่อของเขาเสียชีวิตไปตั้งแต่เขายังเด็ก เขาเรียนหนังสือที่โรงเรียนใกล้บ้าน และอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า นาย พี่คนโต
แม่เป็นอย่างไรบ้างคะ
จะต้องไปเรียนต่อมหาวิทยาลัย จะต้องจากแม่และน้องไปไกลบ้าน และจะต้องทิ้งกวางน้องสาวของเขาคอยดูแลแม่เพียงลำพัง
เฮ้ยมึงคาบแรกเรียนอะไรเนี่ย
ก็เป็นไทยไงมึงได้ไง
โอ๊ยกูนึกว่าเรียนเคมี
บ้านสิเคมีเรียนเทอมสองมั้ง
เออจะมาเรียนเลย
เออไปเลยรีบเข้าเรียน
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันคาบแรกหรอก
โอ้เดี๋ยวมึงเดี๋ยวไม่ทันขอเธอมันแหละ
เฮ้ยปีใหม่ใครจะกลับบ้านบ้างเนี่ย
โหคงไม่ได้กลับหรอกพ่อกับแม่มารับไปเที่ยวแถวนี้ดิ
เขาไม่กลับอ่ะบ้านไกลขี้เกียจนั่งรถ
เหมือนกันว่ะขี้เกียจ
มิกอะ
กูคงไม่กลับหรอกว่ะเกียจนั่งรถแม่งนาน
เออ
อืม
บ้านไกลแกจะกลับไง
ใครไม่กลับเหรอ
เออว่าจะกลับบ้านอ่ะ
ใครไปส่ง
แกแหละ
ก็คงต้องเป็นน้องแล้วแหละ
ตลอด
น้องนั่นแหละ
น้องแหละ
เออ
เออ
ได้ได้เดี๋ยวไปส่ง
เอาโป่งมาเลย มันเป็นไรเนี่ย
อาจจะไม่ค่อยสบายยังไม่รู้อ่ะ
เออเออเออ
ดีนะเดินทางปลอดภัยอย่าลืมของฝากล่ะ ได้
เฮ้ยน้องน้องดูนี่ดิอันนี้ใช่รถทัวร์ที่นายขึ้นเปล่าวะ
อุ้ยใช่อะหวายคันนี้แหละที่เขาไปส่งมันขึ้นรถอ่ะ
อ้าว เฮ้ยแล้วทำไมคุณพ่อมา
เฮ้ยแล้วมันพลิกคว่ำไปแล้วแล้วอีนายล่ะ
ไหนดูดิไหนดูดิ
อ้าว เนี่ยใช่ไหม
เออใช่เปล่าวะ
ใช่ใช่คันนี้แหละ
มิกลองโทรหามันดิ
เออเออได้ได้ได้ โทรไม่ติดว่ะ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ไม่ติดอ่ะไม่มีสัญญาณเลย
อ้าว
หรือ ว่า มันจะตายแล้ววะ
มันจะ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรไหมอ่ะ
เออได้ยินมึงอย่าพูดสิกูพูด
ไม่ไหวแล้วเว้ย น้ำเดียว
มีอะไรอ่ะ
เสียงอะไรไม่รู้อ่ะพาไปดูหน่อยสิไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไปไป
ไป หวาย พาไปเป็นเพื่อนกันดูเร็วเสียงอะไรไม่รู้ว่าได้ยินไหม
เออเนี่ยได้ยินหลายคืนแล้วรีบไปเถอะ
ไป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 พิสูจน์กันเถอะ ปอม นะ
มีอะไรหรอมิก
ไปดูกันได้ยินไหม
ได้ยินไปไปไป
เออไปไปไป ตายไปสิ
เฮ้ยอีนายมันตายไปแล้วไม่ใช่หรออย่ามาลองอย่ามาลอง
ยัง กูยัง
มึงเป็นผีก็อยู่ส่วนผีที่วะอยู่กับพวกกู
กูยัง
รอกูด้วย
กูยังไม่ตาย ตอนนี้กูไม่ไหวแล้วช่วยกูด้วย กูไม่ไหวพากูไปหาหมอทีกูไม่ไหวแล้ว
เอ้า มึงเป็นไร
กูไม่ไหวแล้วกูยังไม่ตาย
มึงยังไม่ตายเหรอ มึงยังไม่ตายแน่นะ
ยังไม่ตาย
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยพวกแกมันยังไม่ตายช้ากว่านี้มันตายแน่ๆเร็วพาไปโรงพยาบาลเร็ว
อ้าวอ้าวเอาเหรอเออเออเออไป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 ก็ได้วะ
เออ
กินสิมึงเอาไปเออ โอ๊ยนายเป็นอะไรก็ไม่ยอมบอกเพื่อนทำไมต้องใส่กันมากขนาดนี้ด้วยเนี่ย
เออเดี๋ยวเพิ่งถามกูไม่ไหวแล้วตายแล้ว
คุณสุพนัททองคำเชิญทางนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นอะไรมาคะ
เบื่ออาหารค่ะแล้วก็อืมไอหนักเลยค่ะ ถึงบางบางครั้งก็ถึงไอแบบหนักเลยถึงขนาดที่แบบมีเสมหะเป็นเลือดก็มีอะค่ะ
เป็นมาแล้วกี่วันคะ
หนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบค่ะ
น้ำหนักค่ะ
ห้าสิบแปดค่ะ
ส่วนสูงค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ
ค่ะ ครอบครัวมีใครมีอาการเจ็บป่วยหรือมีโรคอะไรหรือเปล่าคะ
มีค่ะคุณแม่เป็นโรคเอดส์ค่ะ
อ๋อค่ะ งั้นขอวัดไข้กับวัดความดันหน่อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ความดันปกตินะคะ ขอ อ๋อ มีไข้เล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเชิญพบหมอห้องตรวจค่ะ
ค่ะ
เชิญครับ ขอบคุณครับ จากประวัติอาการที่น้องเป็นมานะครับ มีอาการอ่อนเพลียเบื่ออาหาร ไอปนเลือดนะครับ บางครั้งก็เป็นหนักมากจนไอออกมาเป็นก้อนเลือดนะครับ เดี๋ยวงั้นพี่หมอขอฟังปอดแป๊บนึงนะครับ หายใจเข้าลึกๆนะครับ หลังนะครับ จากอาการที่หมอ ที่พี่หมอกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ แล้วพี่หมอฟังปอดแล้วพี่หมอจึงคิดว่า ตัวน้อง อาจจะเป็นวัณโรคก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่หมอจะต้องขอเสมหะน้องไปตรวจ ทางห้องปฏิบัติการอีกครั้งหนึ่งแล้วจึงจะยืนยันผลนะครับ ครับ เดี๋ยว น้องรับแก้วใส่เสมหะนี้ไปนะครับ แล้วก็ สวัสดีครับเอาผลตรวจมาส่งเหรอครับ ครับเชิญคนไข้นอนรอที่เตียงนะครับ
เพื่อนผมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ จากผลการวินิจฉัยแล้วนะครับ พบว่าเสมหะของเพื่อนน้อง ติดเชื้อ ไมโครแบคทีเรียมทูเบอร์คูโลซิสและเชื้อไมโครแบคทีเรียมนะครับ
ครับ
พี่หมอจึงสรุปได้ว่าเพื่อนของน้องเป็นวัณโรคจริงนะครับ
แล้วอย่างนี้เพื่อนจะหายได้ไหมครับ
อ๋อ โรควัณโรคนี้สามารถรักษาหายได้นะครับโดยพี่หมอจะให้ยารับประทานหกเดือน ต่อจากหลังจากนั้นพี่หมอจะให้อีกสี่เดือน เพื่อที่จะรักษาเชื้อวัณโรคให้หมดจากร่างกายนะครับ
อ๋อ
แต่ว่า น้อง เวลาอยู่กับเพื่อนหรือเวลาเข้าสังคมพี่หมอจะต้องให้น้องใส่หน้ากากอนามัยเสมอนะครับ และหมั่นทำความสะอาดห้องที่อยู่ให้เรียบร้อยเป็นประจำครับ
อ๋อ
นายทองคำใช่ไหมคะ
ใช่
แพ้ยาอะไรไหมคะ
ใช่ครับ
นี่นะคะเป็นยา ไอโซไนอาซิดนะคะ รับประทานครั้งละสามเม็ดหลังอาหารตอนเช้านะคะ แล้วก็มียาไลแฟมพิซินนะคะ รับประทานครั้งละหนึ่งเม็ดก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงนะคะ ยานี้อาจจะทำให้มีอาการท้องเดิน อาเจียน หรือว่าฉี่เป็นสีส้มนะคะ ถ้าเกิดทนอาการข้างเคียงไม่ไหวก็รีบกลับมาพบแพทย์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ
นายตกลงเรื่องมันเป็นยังไงกันเนี่ย ตอนแรกพวกเราคิดว่าแกตายไปแล้วนะเนี่ย
เออ
อ๋อ เรื่องของเรื่องอะมันมีอยู่ว่า มาซื้อตั๋วรถกลับกรุงเทพค่ะ
อ๋อตั๋วรถหมดแล้วค่ะ เที่ยวสุดท้ายเพิ่งไปเมื่อกี้นี่เอง
อ๋อขอบคุณค่ะ โอ๊ยจะโทรหาเพื่อนโทรศัพท์หายไปไหนเนี่ย โอ๊ยวันนี้วันซวยเลยฉันขนาดนี้เนี่ย กลับหอก็ได้ลมเสีย
อารมณ์เสีย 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 อารมณ์
เอ้า กูก็นึกว่ามึงรถทัวร์คว่ำตายแล้วสิ
โอ๊ยอีบ้ามันจะให้กูโทรหามึงไงโทรศัพท์กูหายเนี่ยกูต้องเดินกลับหอมาเนี่ย
อ๋อ
หรือว่า มันจะตายแล้ววะ